น้องครับ นี่อะไรครับ อะไรครับ เป็นอะไรข้างในเป็นอะไร เป็นอะไรครับ น้อง เป็นอะไรครับ
ยาครับผมยาบ้าครับ
อ่ารับมาจากไหนครับ
เรียนบางรายครับผม
อืมเอาเอาขึ้นขึ้นไปเปิดดูให้ให้พี่ให้พี่ดูหรอครับ อ่าขึ้นขึ้นครับน้องน้อง ฮะ ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป เห็นแล้วครับ สิบห้า
ก็เรื่องนี้เองจริงๆเนี่ยประเทศเราเป็นประเทศที่ พักยาแล้วต้องผ่านไปประเทศที่สามอยู่แล้วนะครับเรื่องเรื่องตัวจำนวนยาเองเนี่ยทางเรากับปปสเองเนี่ยหรือทางฝ่ายทหารเองเนี่ยเราเราก็เริ่มที่จะ ตั้งแต่ตะเข็บแนวชายแดนมาแล้วนะฮะจำนวนตรงนี้เนี่ย ผู้ผลิตเนี่ยอยู่อยู่นอกประเทศนะครับเราสามารถที่จะสกัดกั้นได้เป็นบางส่วนเราไม่รู้ว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
คือลักษณะของการทะลักเนี่ยครับผมเรียนแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวยาเสพติดเองเนี่ยก็ อยู่รอบบ้านเราพร้อมที่จะเข้าตลอดเวลาปริมาณยาเสพติด ถ้าเรา ดูตัวยาจริงๆเราจะเห็นว่ายาเสพติดที่มันมีปริมาณมากๆเนี่ยมันก็คือยาบ้ากับไอซ์ซึ่งมันมาจาก สารเคมีฮะเพราะฉะนั้นสารเคมีมันก็เลยผลิตได้ไม่จำกัดเมื่อมันไม่จำกัดประกอบกับเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่มันทันสมัยขึ้นในอดีตอาจจะเป็นแค่ เครื่องอัดเม็ดประเภทที่มันไม่ไม่ใช่แบบโรตารี่ไม่ได้เป็นสิบเก้าหัวตอกซึ่งปัจจุบันอาจจะมีมากกว่านั้นการผลิตต่อวันเนี่ยจากวันวันหนึ่งได้แค่หลักแสนตอนนี้ตั้งเกือบสิบล้านเพราะฉะนั้นการผลิตตรงนี้ก็เลยไม่มีขีดจำกัดเมื่อไม่มีขีดจำกัดมันก็รอเข้าบ้านเราเนื่องจากบ้านเราสถานการณ์บ้านเราก็คือเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของยาบ้าไอซ์นะครับ
แล้วสมุดเลขบัญชีอยู่ไหม
ไม่มีครับ
เลขจำได้ไหม
จำไม่ได้
แอปอยู่ในโทรศัพท์ป่ะ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีแล้วโอนยังไง
เขาเขาส่งมาให้ครับ
ก็เขาโอนมาให้ใช่ไหมเข้าธนาคารใช่ไหม
ใช่ครับ
เองต้อง
เขาหยอดเขาหยอดไปให้ครับ
รู้
แต่เองต้องส่งบัญชีให้เขา
ใช่ครับ
แล้วบัญชีเองอ่ะเมื่อกี้ผมเอาจากไหนจะดูยังไงบัญชีธนาคารกรุงเทพ
เบิกยังไงเงินได้มาเองเบิกไง เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบัญชีมาก่อน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะชื่ออะไร
จิ๊บครับ
ค่อยๆคิดตอนเนี้ยพ่อแม่เองเนี่ยยายเองดูได้ชะตาเขาอยู่ที่เอง
ครับ
นะเพราะนั้นผู้กับเล่นทั้งบ้านนะแต่ถ้าเราให้ความร่วมมือดีเนี่ยจะพิจารณาตรงนี้นะของเนี่ย มันชัดเจนหน้าบ้าน